นี่คือทอดมันกุ้งไทยแบบไหน
ดูไม่ผิดค่ะทุกคน นี่คือทอดมันกุ้งจริงๆ วันนี้มาดามตวงมาร้านแสนสำราญที่แสนแสบบอกเลยแต่ละเมนูไม่เหมือนที่อื่นเพราะเป็นอาหารไทยโบราณที่สืบทอดมาเป็นศตวรรษอย่างทอดมันกุ้งจานนี้น่าจะมีมาไม่ต่ำกว่า 200 ปีแล้วล่ะค่ะ เมนูโบราณต่างๆ นี้ถูกรังสรรค์โดยพี่ติ๊กเจ้าของร้านบอกเลยเธอคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เรามาเริ่มกันที่อาหารเบาๆก่อนจานนี้ปอเปี๊ยะสดหน้าปูจุดเด่นของจานนี้คือน้ำราดรสชาติหวานเค็มเปรี้ยวเล็กๆที่ปลายลิ้นจากน้ำมะขามเปียกนี่แหละ เมี่ยงแหนมปลาที่เห็นฟูๆคือเนื้อปลาช่อนนึ่งค่ะ จะกินกับใบชะพลูหรือข้าวตังก็ได้ จานนี้ตอบโจทย์ความอร่อยจริงๆ ทั้งรสกลิ่นเสียงและสัมผัสในเวลาเดียวกัน มันมีมิติมากๆเลยเนื้อปลาฟูๆกับหนังหมูแนมมาให้เคี้ยวกรึบๆหอมกลิ่นส้มซ่าต้องยอมรับความริเริ่มสร้างสรรค์ของคนโบราณจริงๆค่ะ จานนี้บอกจริงไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ เนื้อคั้นคือการเอาเนื้อไปคลุกเคล้ากับน้ำมะนาวให้สุก จานนี้พี่ติ๊กบอกว่าได้สูตรมาจากท่านผู้หญิงเปลี่ยนพลาสกรวงศ์โดยปรับจากเมนูหมูแหนมสด มีรสชาติเปรี้ยวเค็มนำชูกลิ่นด้วยกระเทียมซอยพริกขี้หนูสวนและใบสะระแหน่จานนี้เป็นจานที่ปรุงน้อยแต่อร่อยมากๆค่ะ ทอดมันกุ้งไทยต้องบอกว่าทอดมันกุ้งที่เราเห็นกันทั่วไปตอนนี้คือทอดมันกุ้งแบบจีนค่ะ ของไทยเราจะแยกมันกุ้งออกมา เอาเนื้อกุ้งไปโขลกกับรากผักชีพริกไทยแล้วปั้นเป็นก้อน ส่วนน้ำราดก็มาจากมันกุ้งเมนูนี้รสชาติคล้ายกับกุ้งทอดเกลือแต่พิเศษด้วยกรรมวิธีที่มีการประดิษฐ์ประดอยมากกว่าค่ะ
ใส่ใจอนามัยของครอบครัวที่คุณรัก ล้างผักและผลไม้ด้วยคิงเซล่าเวกาอย่างมาดามตวงสิคะ
แกงจืดไข่นกกระสางงละสิ เอาละค่ะ นี่ละค่ะ คือไข่นกกระสาข้างในเป็นไข่แดงเค็มข้างนอกห่อด้วยแป้งค่ะ สิ่งที่มันคืออะไร ใช่ไชเท้าหรือเปล่า หรือเป็นฟักกันแน่ เปล่าเลยค่ะ เจ้าฝอยๆนี้คือก้านผักกาดขาวค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าถ้วยนี้ให้ทั้งความแปลกใหม่และพิถีพิถันสุดๆ พี่ติ๊กบอกว่าต้องเอาทั้งหมูสามชั้น กุ้งไปผัดกับสามเกลอก่อนที่จะเอาไปทำน้ำแกงค่ะ ร้อนๆแบบนี้อีกเมนูที่ห้ามพลาดคือข้าวแช่ค่ะ ข้าวแช่ที่นี่มีเครื่องแหนมเคียงถึง 7 อย่าง น้ำลอยดอกมะลิก็หอมกลิ่นควันเทียน ตัวข้าวไม่แข็งไม่เละเกินไป เรียกว่าเรียงเป็นเม็ดๆ เครื่องเคียง 7 อย่างทำมาประณีตจะเรียกว่าเป็นงานศิลปะที่กินได้ก็ย่อมได้ค่ะ เครื่องเคียงของข้าวแช่ของที่นี่ มาดามว่าตัวพริกหยวกยัดไส้พันด้วยรุ่มทำได้ละเอียดประณีตมากๆค่ะ ลูกกะปิรสชาติดีมากเลย เค็มนำหวานตามนิดๆ สุดท้ายต้องบอกว่าพี่ติ๊กเจ้าของร้านแสนสำราญที่แสนแสบนี้เป็นคนที่ทำอาหารด้วยหัวใจจริงๆ แต่ละจานเรียกว่าหาทานยากและสะท้อนให้ถึงภูมิปัญญาของไทยสมัยก่อน เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาทานอาหารที่ทรงคุณค่าแบบนี้ค่ะ
แนะนำร้านอร่อยอร่อยกันแบบนี้ อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ กด save กันไว้ได้เลยนะคะ